สวัสดีจ้า มาอีกแล้ว หนูเฮ็ดคลิปอันที่ล่าสุดนะจ้า เฮ็ดไป โอ้ หนูขอบคุณหลายๆ ยังมีคนเบิ่งหนูอยู่ <laughs> ขอโทษหลายๆ นะจ้า หนูบ่ได้เฮ็ดโดน ย้อนหนูจะบ่ได้เฮ็ด ทั้งหนูคายากนำเด็กน้อย ทั้งหนูกลับเมืองไทยนำ มันยากๆ อยู่จ้า แล้วทีนี้โทรศัพท์หนูน่ะ คันลูกหนูขี้ตั๋วลูกหนูว่าโทรศัพท์หนูขายแล้ว เพราะว่าอันวิลเลียมกับติดเล่นติดเกมคักอยู่ในโทรศัพท์หนูจ้า หนูก็เลยบ่ได้เฮ็ดเวลาลูกอยู่บ้าน แล้วบัดทีนี้มันอดบ่ได้แล้ว เพราะหนูเฮ็ดคลิปอันล่าสุด หนูก็เลย โอ้ จั่งใดก็ต้องเฮ็ด <laughs> เลยบ่ได้ตั๋วลูกแล้วบัดทีนี้จ้า ขี้ตั๋วลูกว่าโทรศัพท์ขาย บัดทีนี้ความลับแตก <laughs> มามิ lie ว่าซั่น ว่ามามิโกหกว่าขายโทรศัพท์ นิสัยบ่ดีเลยหนู มาจ้า มื้อนี้มากินส้มตำกับหนู หนูได้ส้มตำ แล้วก็รุ่นพี่เพิ่นเอาอันอิหยังล่ะ เกาเหลามาให้จ้า ใจดี ใจดี มีแต่เพิ่นเฮ็ดมาให้หนูกิน หนูบ่ได้เฮ็ดให้เพิ่นกินจักเทื่อ <laughs> หนูเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่ง แล้วก็ผักอันนี้จ้ะ มากินนำหนู เฮ็ดกินเจ้าของเองได้อยู่จ้า คันเฮ็ดไปให้ผู้อื่นกิน ย้านมันบ่แซ่บ รุ่นพี่เพิ่นเปิด เพิ่นมีร้านอาหารไทยเนาะจ้า เพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บ เฮาก็บ่กล้าเฮ็ดไปให้เพิ่นกิน แซ่บๆ จ้า หอม อันเพิ่นใส่แบบเครื่องแกง แบบ มีอิหยังล่ะ สามกีบนะจ้า แล้วก็ใส่อ่อน <laughs> เปียดีๆ จ้า แซ่บ อยู่ออสเตรเลียฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนจ้ะ ทั้งหนาวทั้งฝนตก มื้อนี้หนูกินซ้อนเพราะว่ามือนิ้วโป้งหนูเป็นแผล หนูแสบ แสบจ้ะ บ่เห็นอาหารนะจ้ะ แซ่บแซ่บ
Stephen.
ผักอันนี้แซ่บๆ จ้ะ หนูมักกิน หนูเอิ้นบักถั่วงอกฝรั่ง ถั่วงอกฝรั่งอันน้อยๆ มันบ่แม่นถั่วงอกหรอกจ้า แต่หนูเอิ้นถั่วงอก แซ่บๆ
The Italian ships are protected by anti-torpedo nets and surrounded by barrage balloons.
Anti-aircraft defenses. They thought they were immune to an air
แซ่บให้ จ้ะ
Come here, mate.
However, in less than 2 hours, the Swordfish torpedo bombers struck three battleships and several cruisers, and
หนูบ่ปรุงจ้ำเกาเหลาแม่ มันแซ่บแล้ว
Gonna wash the hobbits.
severely damaged the port installation.
Okay. I've got to record now to delete it soon.
The Royal Navy gained effective control of the Mediterranean, losing just two aircraft and four crewmen.
กลับไปไทยหนูก็เลยบ่ได้เฮ็ด
It was the first time carrier-borne aircraft had been used in an attack on heavily defended waters.
วิดีโอให้เบิ่งจ้ำซะ จ้ำ ไปทั้งลูกทั้ง เต้าเนาะจ้ะไปเที่ยวมันก็ยากสิมา ท้าอ่าน
The raid not only revolutionized naval warfare,
คนก็หลายบ่จ้ะสิมาถ่ายวิดีโอ หนูก็บ่มีเวลา
it also changed the course of history.
แล้วแฟนเราก็บ่มักหนังหนูก็เลยบ่ ถ่าย
Other navies took a keen interest in the Royal Navy's use of an aircraft carrier to launch an attack at long range, particularly the Japanese Imperial Fleet. Just over a year later, the Japanese would use the aircraft carrier to launch an assault on the American fleet in Pearl Harbor.
ป้าบ้านเฮามีแต่อันของแพงเนาะจ้า
From the earliest days of aviation, navies began to look into the possibility of using seaplanes for observation and reconnaissance.
ก็ย้อนคนบ่มีเงินเก็บล่ะอิหยังก็แพง
In 1910, exactly 30 years before the raid on Taranto,
ลาง อัน ข้าวของอยู่ เมืองไทยลางอัน
the American aviator Eugene Ely demonstrated another way of using air power at sea
แพงกว่าอยู่เมือง นอกอีกจ้ะ อยู่เมืองนอกลางเที่ย พวกเนื้อพวก
by making the first flight of a warship.
หยังจั่งซี้ยังมีแบบลดราคาเดะจ้ะ
He flew a Curtiss biplane off a platform mounted over the bow of the battleship
อยู่บ้านเราบ่ มีเดะหนูบ่ เห็นแบบเนี่ยหมูเนี่ยงัวอิหยัง แบบ on special แบบมีช่วงลดราคาแต่ว่าอยู่เมือง
USS Early. Eli's success led to further experimental flights
นอกเนี่ยจ้ะ มันมีช่วงที่
by daring young officers in other navies.
มันมีเวลาเขา ลดน่ะเวลามันใกล้จะหมดอายุอิหยังจั่งซี้
But before World War I, the commanders of the world's major fleets were not interested in developing air power at sea.
อ้าวแซ่ บ
For them, the mighty battleship remained the cornerstone of naval power. They believed that a clash between these leviathans would decide the outcome of the next naval war.
ผัก ถั่วงอกฝรั่ง
Britain raced against Germany to build more dreadnoughts, the revolutionary all big gun battleship the Royal Navy introduced in 1906. Other navies followed suit. The Italians launched their first dreadnought, the Conte di Cavour, in 1911. But its arrival overshadowed an Italian achievement which would have much greater significance for the future. In the same year, Captain Guidoni dropped a torpedo from the air for the first time. When World War I began, Britain's Royal Navy changed its views on air power and moved swiftly to get aircraft to sea for reconnaissance.
Ferries were converted to accommodate the planes.
หนูสิเว้าอิหยังให้ฟังจ้าหมู่หนู ฝรั่งจ้ะ
The Royal Navy also built a takeoff ramp for the forward turret of the battlecruiser HMS Fury.
ฝรั่ง เพราะว่าชาติไทยชาติ ใดเนาะจ้า ก็มีปัญหากันทุกคน หมู่เขาดอกหมู่ เขาจ้าหมู่
The first seaplanes took off from the stand, but they still had to land on the sea and be winched back on board.
เล่าให้หนูฟัง ว่า เพิ่งคลอดได้เพิ่งคลอดลูกได้เดือนหนึ่ง ก็อยู่อพาร์ตเมนต์จ้าฝรั่งอยู่อพาร์ตเมนต์แล้วบัดทีนี้ เพิ่งคลอดลูกได้เดือนหนึ่งลูกเพิ่งได้เดือนหนึ่งอะจ้า บอกแฟนว่าเดี๋ยวพอให้นมลูกเสร็จแล้วบอกแฟนว่าเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนเด้อสั่นแป๊บหนึ่ง บัดทีนี้เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนี่แฟนก็เอ้าคือไปโดนแล้วคือบ่เห็นกลับ บัดทีนี้จั่งใดเมียโดด คอนโดแล้วจ้าตาย แต่เหลือโตนให้ ทุกครอบครัวก็มีปัญหากันทุกคนเนาะจ้า น่าสงสารแหมลูกก็เพิ่งได้เดือนเดียว เว้ามาแล้วก็เศร้าเนาะจ้ะ น่าสงสาร อยู่ออสเตรเลียเริ่มหนาวแล้วจ้ะ หนูบ่มักเลยหน้าหนาวหนูหนาว หนูยังจ่อยๆอยู่ไขมันก็ยังบ่หลายหนูก็หนาวหนูใส่เสื้อแขนยาวจะว่าจั่งซั้นเวลาหนูไปส่งลูกอยู่โรงเรียนน่ะจ้ะ ฝรั่งเขาพากันใส่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นเจ้าของใส่จักว่าอิหยังอุยุอาญะ มันจะอุ่นออกมานั่งเย็นแล้ว เดี๋ยวหนูเอาไปอุ่นอีกก่อน กิน เย็นบ่แซ่บนะจ๊ะ พาไปเว้าได้ เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะหนูเอาไปอันนั้นไปอุ่นแป๊บนึง อะไรลูก
Doing the armory thought this is the project's really good coming
อีหยังก็สะดวกสบายเนาะจ้าอยู่เมืองนอกเมืองนานี่ก็ได้ เดี๋ยวนี้อยู่เมืองไทยเราก็สะดวกสบายคือกันล่ะจ้า มีทุกอย่างทุกแนวเนาะเทคโนโลยีเนาะจ้า โอ้สมัยสบายให้สมัยนี้ ตะกี้ซั่วสิได้กินอิหยังเนาะจ้าเป็นดึอันดังฟืนดังไฟซั่วสิได้เฮ็ดอิหยังกินโอ้หนูจำได้ มืดปานใดก็ได้มาดังฟืนดังไฟเดี๋ยวนี้สบาย เตาแก๊สไมโครเวฟมาจ้ะแป๊บเดียวทันใจ
They experimented by launching Sopwith
แต่ว่าหนูก็ว่ามันบ่ดีคือตอนสมัยแต่ก่อนดอก
fighters.
ใส่ไมโครเวฟ หนูก็ว่ามันบ่ปลอดภัย
These could attack enemy reconnaissance aircraft and airships, but they still could not land back on the shore.
สังเกตบ่จ้า คนเป็นโรค มะเร็งหลาย กับข้าว
Once the fighter's mission was completed, the aircraft had to crash land into the sea.
ความคิดของหนูเด้อนะ หนูว่า กับข้าว ก็ใส่ถุงพลาสติก น้ำก็ใส่แก้วพลาสติกใส่ถุงพลาสติก กาแฟก็ใส่ใน
With luck, the fighter would survive the landing.
เป็นโฟมพลาสติกเวลาเราไปซื้อน่ะจ้ะ KF อิหยังก็ตาม KFC อิหยังกล่องพลาสติกนี่เนี่ย
Experiments continued,
อิหยังก็ใส่ไมโครเวฟใส่ไมโครเวฟมันก็เป็นกล่องพลาสติกแม่นบ่จ้ะ
and in August 1917, Kemp Gunning made the first ever landing from a
นั่นแหละหนูคิดว่าแต่มันก็มีองค์
He sidestepped onto the bow deck of HMS Fury and was hauled down by the crew.
ประกอบหลายอย่าง
However, in a landing 5 days later, Gunning crashed over the side.
แซ่บ เรากินเกาเหลาหนูก่อนอันนี้ไปก่อนส้มตำ
To try to make landing safer, a second deck was built at the stern,
กินเกาเหลา ก่อนเดี๋ยวมันสิเย็นก่อนจ้ะ
but the superstructure remained an obstacle, and aircraft had to be maneuvered past it from the landing to the takeoff deck.
แซ่บ 10 นาที แล้วจ้ะ ชิมเบิ่งหนูอะไรแล้ว
The turbulence from the superstructure also made landing extremely dangerous. Of the first 13 attempts by Pups equipped with skids, only 3 were successful.
แซ่บ
But despite the problem, the concept of deck landing had been proven. In July 1918, HMS Fury made history when it launched 7 Sopwith Camels on a bombing raid against the Zeppelin airship sheds at Tondern on Germany's North Sea coast.
จากหนูสิเว้าอิหยังบ่มีแนวเว้าจ้ะ <laughs> นั่งกินอย่างเดียว
Two airships were destroyed during the raid.
เบิ่งหนูกินแล้วจ้ะ
It confirmed that air attack from the sea was possible.
ถั่วงอกฝรั่ง
Designers soon realized that the solution to the landing problem was to create a completely flush platform.
The first carrier with a completely flat deck was built from a former liner and named HMS Argus. It could carry 18 fighter or attack aircraft.
ลูกชิ้น ลูกชิ้นเพิ่นก็เฮ็ดเอาเด้อนะจ๊ะไปซื้อมันแพง เขาเฮ็ดเอามันก็ได้กิน หลายเที่ยนะจ๊ะ
Argus joined the Royal Navy in September 1918 and proved an immense success. The Admiralty ordered 6 more ships, including the Furious, to be converted to flush deck carriers. They were to be in service by 1919 for an ambitious raid on the German High Seas Fleet, sheltering in its own ports. But the war ended before this plan could be implemented. By the end of World War I, the Royal Navy had a commanding lead in naval aviation. Other navies were watching the British technological developments closely.
แซ่บจ้ะ
The Japanese Navy introduced its first carrier in 1922 and 2 more large carriers by the end of the decade.
กินอิหยังก็ แซ่บอยู่เมืองนอก
The U.S. Navy introduced the USS Langley in 1922. It was capable of carrying 55 aircraft, originally liner at the time.
สตีเฟนครับมาสวัสดีครับก่อน ลูก ครับสวัสดีครับก่อนครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Langley was followed by 2 more large carriers in the late 1920s.
สตีเฟนเป็นหนุ่ม แล้ว ครับ จะสูงเท่าแม่แล้วสตีเฟนอะ Go bigger than mommy soon.
As more carriers were being built,
ลูกชายใหญ่จ้ะลูกชายคน
U.S. Brigadier General Billy Mitchell began to show that naval air power kept pace with the might of battleship in war.
ใหญ่ Where William? Tell William come say hello, please. วิลเลียม
Mitchell organized several spectacular demonstrations using U.S. air power to sink obsolete battleships and German prize ships.
ลูกชายคนใหญ่สิ สูงเท่าหนูแล้วจ้ะ
But the many aircrafts in the U.S. Navy and navies around the world were not convinced, and the battleship continued to be seen as the main naval weapon.
สิสูงเท่าหนูแล้วไหม หนูเตี้ย ลงเตี้ยลง วิลเลียมสวัสดีครับก่อนครับสวัสดีครับก่อน No, your brother already say สวัสดีครับพี่กุดสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับทำไงสวัสดีครับจำได้ไหม
General Mitchell was court-martialed for his unspoken views and lowered to the rank of colonel.
สวัสดีครับทำ ไง สวัสดีครั
After he left the army, he
บ
สวัสดีครับพี่
continued to
Good
พีซ
advocate that aircraft would revolutionize naval work, and even predicted that the Japanese would launch an air attack
No, that's not nice. Hmm? Say sorry.
สวัสดีขอบคุณ
against the American fleet at Pearl Harbor
ครับ
Say
at
I want
สวัสดีครับ nicely first.
7:30 on Sunday morning.
ขอบคุณครับ
Mitchell's views about the coming supremacy of air power were mirrored by Royal Navy Brigadier General Giulio Douhet.
Ah, oh my God. <laughs> วิลเลียม คนน้อยนะ จ๊ะโอ้
Based on Italy's development of heavy bombers during World War I, Douhet believed strategic bombers would be the future war.
ย คนใหญ่นี่สิเงียบ เรียบร้อย แต่ว่าคนน้อยนี่บทอยู่นั่นจ้าจะว่ามาได้ใส่
When Benito Mussolini assumed power in 1922,
วิลเลียมอะบทอยู่นั่น
Douhet's concept of a substantial bombing force was given the green light.
The Italian Air Force, the Regia Aeronautica,
ลูกชิ้น
responsibility for all military aviation,
ลูกชิ้นปะ
supporting the Navy, and began receiving large numbers of modern
หนูโดนแล้ว โดนแล้วจะ 15 นาทีแล้ว
Sparviero. The Sparviero was one of the
เดี๋ยวมันสิโหลดโดน
It also served as a highly
คำสุดท้ายนะจ๊ะ เดี๋ยวหนูสิมาทักทายใหม่
There was a difference in the Italian approach. Since Italy's shoreline stretched far into the Mediterranean, they did not see the need to develop the idea of deploying air power from ships.
โดนแล้วเดี๋ยวมันสิตัดไป
Aeronautica was able to support the Italian Navy from land and over what they called
เดี๋ยวมื้อนี้แค่นี้ก่อนนะจ้า เดี๋ยวคลิปหน้ามาหนูสิมาทักทายใหม่ ขอบคุณจ้า
Large numbers of fast and graceful warships. Because of their speed.